การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ MotoGP ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และ เค ที เอ็ม คือทีมแรกที่กล้าพลิกเกมนี้ก่อนใคร ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด กติกาใหม่ของ MotoGP จะเปลี่ยนแบบยกเครื่อง ทั้งลดความจุเครื่องยนต์จาก พัน ซีซี เหลือ 850 cc ตัดอุปกรณ์ปรับความสูงแบบ Holeshot และลดแอโรไดนามิกครั้งใหญ่ เพื่อให้การแข่งขันสูสี ปลอดภัย และเน้นทักษะนักแข่งมากขึ้น และล่าสุด เค ที เอ็ม กลายเป็นผู้ผลิตรายแรกที่เอาเครื่องยนต์ 850 cc ลงทดสอบในสนามจริงที่ K-Race นี่ไม่ใช่ข่าวลือนะครับ แต่เป็นวิดีโอจริงจากสนามที่โพเอสปาการโร นักบิดทดสอบของทีม เป็นคนออกมาขี่ด้วยตัวเอง เขาบอกชัดเจนว่า เครื่องยนต์พร้อมแล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบเจ็ด คำพูดนี้สะเทือนทุกโรงงานแน่นอนครับ การทดสอบครั้งนี้เกิดขึ้นทันทีหลังจากกฎห้ามทดสอบรถ 850 cc สิ้นสุดลงในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เรียกว่าพอไฟเขียวปุ๊บ เค ที เอ็ม ก็เข็นต้นแบบลงสนามทันที แปลว่าเขาเตรียมของไว้ล่วงหน้านานมาก และมั่นใจว่าทิศทางของรถใหม่ใช่สำหรับยุค สองพันยี่สิบเจ็ด สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อกำลังเครื่องยนต์ลด แอโร่ลด และไม่มีholeshot อีกต่อไป จะทำให้สไตล์การแข่งเปลี่ยนหมด รถเร่งต้นยากขึ้น เบรกหนักขึ้น การผ่านโค้งต้องอาศัยลายและเทคนิคมากกว่าอาวุธจากตัวรถ พูดง่ายๆก็คือ ยุคใหม่ที่จะชี้วัดฝีมือกันจริง ๆกำลังมา และคาดว่าโรงงานอื่นๆ ทั้งดูคาติ Honda Yamaha และ Aprilia จะทยอยลงทดสอบกันเร็วๆนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของ MotoGP ยุคใหม่อย่างแท้จริง และเชื่อผม ดราม่า ความเร็ว และการพลิกโฉมทั้งหมดเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น